มาชมมุมนี้กันบ้างครับผม กับการทำงานของเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับ กับการขุดโคกหนองนาครับ แปลงหนึ่งไร่ เนี่ย ให้เห็นครับบรรยากาศจริงๆ สภาพดินจริงๆครับ เจอเจ้าฟันปีศาจแล้วก็ปีกที่คมกริบอย่างเงี้ยทำงานเนี่ย ขุดเจาะแบบสบายๆเลยครับ ไม่ต้องใช้พละกำลังในการเจาะลงไปไม่ปั๊มไม่ต้องใช้แรงเยอะเลยฮะ แค่กดลงไปนี่ จวบลงไปฮะดูฮะ เจ้าของแปลงบางแปลงเข้าใจครับดินสไลด์ดินพังนี่คือเข้าใจครับเพราะว่าดูว่าบรรยากาศหรือว่าดินของตัวเองเป็นยังไงเนาะแต่บางคนนี่ เข้าใจหรือเปล่าก็ไม่ทราบหรือว่าไม่พยายามเข้าใจครับเพราะว่าเรื่องของสภาพดินกันเนาะ โคกหนองนาโมเดลไม่ใช่ว่าต้องให้เรารอจนแห้งเนาะ บางท่านต้องเข้าใจเรื่องนี้ด้วยครับเนาะ ก็อยู่ที่อากาศครับฝนตกลงมาจะให้เรารอรออีกเดือนหนึ่งไปขุดมันเป็นไปไม่ได้ครับอ่าพูดอย่างนั้นก็ตายหาผู้รับจ้างนะครับแต่สัญญาเขามีฮะเนาะ เรื่องของการพังการสไลด์เป็นเรื่องของปกติในการทำงานครับในเราพูดเรื่องจริงครับผมไม่ชอบอวยเราไม่ชอบพูดเล่นเนาะไม่ชอบว่าเรื่องของการคุยแบบไม่รู้เรื่องครับเนาะ นี่ฮะ ฝากหลายๆท่านครับที่เป็นครัวเรือนหรือเป็นเจ้าของแปลงนะเราไม่ว่ากันคราวนี้เราคุยกันตรงๆเวลาทำงานเสร็จจะได้ไม่มีปัญหากันถ้าเราไม่คุยฮะปัญหาเกิดตามหลังแน่นอนครับต้องดูว่าตัวเองหน้าที่หน้างานตัวเองเป็นยังไงแล้วก็เรื่องของยิ่งงานของหลวงไงเนาะ งานของพัฒนาชุมชนพวกเราทำสัญญาแค่สิบห้าวันนะสิบห้าวันต่อหลายๆแปลง ถ้าเราไม่เร่งรีบทำตามสัญญาโดนหักตังค์ครับเรามีปัญหากับพวกเราอีกไปช้าก็ว่า อ่ามาเร็วก็ว่าแหละครับนี่ฮะปัญหาของโคกหนองนาโมเดลที่ทำงานกับหลวงครับนะภาคหลวงภาคเอกชนบางทีคนเข้าใจก็มีครับบางคนไม่เข้าใจก็มีเนาะ เราคุยให้เป็นกลางๆว่า ทุกคนต้องเข้าใจเรื่องของการทำงานครับเนาะ หน้างานของตัวเองบางทีเราไปเจอดินแข็งของท่านเราก็ เราก็ต้องทำครับเจอดินน่วมเราก็ต้องทำครับไม่ใช่ว่าเจอดินแข็งเราโวยเราหนีเจอดินอ่อนเราวิ่งหนีไม่ครับหน้างานที่เราทำสัญญาพวกเราเป็นหจกแล้ว อาจจะยากจะง่ายรับผิดชอบครับ เนาะเราไม่สามารถที่จะ บอกว่า นอกจากเราขุดไม่ได้จริงๆครับถึงไม่ไม่ขุดครับเนาะไม่ใช่ว่าอ่าอย่างนี้ก็ต้องดูกันเนี่ยใช่ไหมครับ การขุดเจาะเจอดินพังดินสไลด์ พวกเรายังสู้ครับเนาะ ต้องเข้าใจครับ ทุกคนเอาตามใจตัวเองไม่ได้ครับ นี่ฮะขนาดงานหลวง ยังเขาให้ฟรีบางทียังเรื่องมากนะครับอ่ะพูดตรงๆกันเนาะไม่ว่ากันไม่ดราม่าครับถ้าทุกคนฟังแล้วใช้ใจฟังด้วยกันไม่มีปัญหาครับเนาะ เงินของฟรียังเรื่องมากครับขนาดจ้างเขามาสี่ห้าแสนยังไม่ถูกใจเลยครับนับภาษาอะไร ของฟรีเนาะอ่าของฟรีทำให้ดีที่สุดครับหจกเขาก็ต้องทำให้ดีที่สุดนักขุดเพราะว่าถ้างั้นเขาก็มีปัญหาเรื่องการเบิกจ่ายครับเนาะ ไม่มีใครอยากทำทิ้งทำขว้างแล้วกลับมาแก้ไขหรอกครับเนาะ นี่ครับเรื่องจริงครับการคุยกันวันนี้มาคุยเรื่องของพื้นที่แต่ละพื้นที่ครับกับการทำงานโคกหนองนาโมเดลครับ อ่ะบ่นให้ฟังเลยครับว่า บางทีฟังความข้างเดียวก็ไม่ไหวครับต้องฟังเรื่องจริงด้วยครับ อย่าฟังเรื่องมโนเนาะ เรื่องจริงก็คือการทำงาน ของจริงฮะอย่างฝนตกมาเราจะรอให้มันแห้งมาขุดเดือนพฤษภาก็ไม่ได้ครับมันไม่ใช่ฮะสัญญามันหมดแล้วใครจะว่ายังไงเนาะปัญหาก็เกิดกับพวกเรา อ่า ไม่มีใครไม่มีหจกนะอยากขุดดินเละอย่างเงี้ยนะครับดินมีปัญหาก็ไม่มีนะครับ ไม่มีใครเขาอยากทำหรอกครับ เรื่องของการเคลื่อนย้ายรถบางคนพูดแต่รู้ เข้าใจแต่ปากครับบางคนนี่เข้าใจเห็นใจแต่ปาก แต่ไม่เข้าใจจริงๆนะเนาะ คนไม่ได้เป็นสัมผัสเองไม่รู้ครับบางคนนี่ก็เข้าใจเข้าใจ ถ้าเข้าจริงๆก็ไม่เข้าใจครับเนาะ อ่ะบ่นไปให้ฟัง เผื่อเป็นข้อมูลดีๆหลายๆท่านครับกลับไปคิดด้วยครับเนาะว่าข้อมูลตรงนี้พวกเราพูดออกมานี่ถูกต้องหรือเปล่าเนาะ หรือผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยครับเรื่องแบบนี้ครับ อ่าไม่มีใครผิดใครถูกครับ คุยกันตรงๆคุยกันเป็นสายกลางครับเนาะ เนี่ย เก่งทุกคนครับไม่มีใครไม่เก่ง ทุกคนนี่เก่งทุกคน บางทีคำพูดอาจจะทำร้ายคนอื่นเสียด้วยซ้ำครับคำพูดที่พูดออกมาบางครั้งนี่ คำพูดอ่า เหมือนกับว่าการพูดนี่ทำให้คนอื่นเสียหายได้โดยที่คนอื่นไม่รู้เรื่องกันเนาะเนี่ยการไม่เข้าใจจริงๆแต่มาพูดครับเนาะ อ่า บางครั้งรู้แค่งูปลาที่ก็มาพูดเนี่ยเกิดปัญหากับผู้คนกันเนาะ เรียกว่าปากพาจนครับนี่เนาะเนี่ยฮะ ก็เผื่อเพื่อนๆที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าว่ากันครับอย่าโมโหหรืออย่ามันไส้คำพูดของผมนะครับเนาะเราพูดเรื่องจริงครับบางทีให้เข้าใจกันชัดๆคุยกันเรื่องจริงในการทำงาน มาหน้างานที่เราอยากขุดอยู่แล้วครับไม่มีใครอยากขุดอย่างนี้แหละครับ ไม่ใครอยากพังครับ ร้อยทั้งร้อยครับไม่มีหจกไหนอยากขุดแล้วให้เขาว่าว่าขี้เหร่หรือว่าดินพังดินสไลด์นะครับ เพราะเราอยากขุดเอามาให้สวยงามที่สุดครับเพื่อจะได้คำชมคำเยินยอจากเจ้าของแปลงครับ ก็จะได้มีความสุขกันอยู่กับเขาครับเขาดูแลเรื่องอาหารการกินพวกเราเนาะ อยากกลับออกไปอย่างมีความสุข อย่าให้เขานินทาเนาะนี่ครับนี่เรื่องจริงครับโอ้โหโอ้โหนี่ดูนะครับ ยืนแป๊บเดียวครับ โอ้จมมิดดามเลยครับยืนอย่างนี้เนาะ แป๊บเดียวจริงๆครับจมแล้ว เนี่ย เอฟ ซี ทางด้านนู้นครับคุณ คุณป้าคุณเด็กน้อยคุณยายเจ้าของแปลงครับมาดูรถขุด มีความสุขกับการมาดูรถขุดครับนะฮะน่ารักมากครับเจ้าของแปลงครับ โอ้ก็จำชื่อแล้วคุณพี่อุมาพรครับ บ้านหนองเต็งฮะคุณพี่อุมาพรครับ เจ้าของแปลงโคกหนองนาแปลงนี้ครับ ในตำบลเดียวกันครับบางทีเจาะ ลงไปแทบหัวสั่นงิกๆครับ บางตำบลบาง หมู่บ้านนี่ฮะตำบลเดียวกันครับเดิน เดินแทบไม่ได้ฮะอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเดินแทบไม่ได้หมายถึงอย่างนี้ฮะประมาณนี้ฮะเนี่ยเดินแทบไม่ได้เลยคือ ดินน่วมดินจัดครับ นี่ขนาดเดือนงานทำงานเดือนเมษานะครับดูนะครับ สภาพดินครับเดือนเมษาครับดูบรรยากาศของหน้างานเดือนเมษาพวกเราครับ ทีนี้ฝนมาเร็ว แต่ไม่รู้จะทิ้งช่วงหรือเปล่าครับเนาะ น่าจะได้ใกล้เวลาพักเที่ยงแล้วครับวันนี้ทำงานครับมาดูกันครับก่อนน้องจะพักเที่ยงหรือทีมงานจะพักเที่ยงแล้วก็ ให้มาชมบรรยากาศกันก่อน ปื๊ดอ่าปื๊ดเนี่ย ขุดลึกเกินไปก็ไม่ไหวครับต้องเอาพอดี มือต้องนิ่งนะครับคนขับเนาะ เพราะการมีปีกสโลปเนี่ยต้อง เกาให้แม่นครับ ด้านล่างนี่สนุกเลยครับน้ำแตกแล้วครับ